เป็นที่ดินของเราที่ตัดออกมาจากไร่หนึ่งอ่ะ
ครับ
พี่ก็กะว่าพี่จะปลูกบ้านค่อมน้ำแถบนี้สรุปแล้วการไฟฟ้าบอกทั้งแปลงกระทั่งเดินเขาก็ไม่ให้เดินเขาบอกไฟช็อตตายอด
ไปจากไหนพี่
ไฟจากนี้
จากเนี่ยเหรออะไรอ๋อ
ผ่านที่เขาเต็มเลยนะตรง เนี่ย ตอนแรกที่มาเขาบอกว่าแค่อย่าทำอะไรตรงนี้พี่ก็เลยเลี่ยงเป็นการขุดบ่อไปเราจะปลูกบ้านฝั่งโน้น
อืม อืม
แต่เขาบอกว่าทั้งแปลงทั้งเนื้อที่ห้ามเดินทั้งสิ้นไฟดูดตายได้แจ้งจุดประสงค์ของเราชัดเจนตอนที่เข้ามาหาที่ที่นี่
อืม
เราแจ้งจุดประสงค์เราชัดเจนว่าเราหาที่ปลูกบ้านชั้นเดียวให้พี่ตอนนี้
ตีรวมมาเท่าไหร่ครับ
เนี่ยเดี๋ยวจะโทรหาช่างกฐินก่อน
อ๋อ
รวม
รั้วดิน
รั้วแล้วก็แมคโครที่มาปรับขุด
ขุด เท่าไหร่พี่
แต่เขาเบิกเงินเกือบหมดแล้วนะช่าง เบิกเป็นงวดงวดไปงวดงวดเป็น920,000แต่ณวันที่ไป จ่ายภาษี ไปดูดไปแล้ว
อืม
ใช่แต่เขาเรียกร้องไม่ได้เพราะว่าเจ้าของคนที่ขายให้เขาเดิมอ่ะหนีไปอยู่ต่างประเทศแล้ว
อืม
อ๋ออันนี้ก็เหมือนกันเคสเดียวกัน
อืม
ขายที่ไป
แต่เขาไม่รู้จะร้องจากใครแต่ว่าต้นเดือนสิงหา
อืม ครับ แล้วมีการมาดูที่แล้วมีการพูดคุยทำสัญญากันวันไหน
พี่ เป็นคนที่ว่ามุ่งมั่นหาที่ดินในโซนนี้เลยของฝรั่งเลย
ครับ
เพราะว่าบ้านพี่อยู่ตรงฝั่งโน้นคือการเดินทางของเรามันสะดวกแล้ววันที่พี่มาหาประมาณต้นเดือนสิงหาแล้วพี่ก็วนรถเข้าซอยนู้นซอยนี้แล้วก็มาเจอแม่ในสุรพลเนี่ย
ครับ ครับ
เขาบ้านเขาอยู่ปากทางเข้า แล้วก็ลงมาถามป้าป้าแถวเนี้ยมีใครเขาขายที่มั้งไหมหนูอยากหาที่ปลูกบ้าน
ครับ
หลังเล็กๆอยู่ให้อยู่เป็นบ้านสวนปลูกต้นไม้อะไรเงี้ย
อืม คือเราตั้งใจจะมาปลูกเป็นบ้าน
ใช่ค่ะแล้วพูดกับป้าเขาด้วยแม่นายสุรพลเนี่ยแหละว่าเราหาที่ปลูกบ้าน แล้วเขาก็พามาดูที่ลูกชายเขาเขาบอกว่าเขาก็ชี้หมุดให้ดูว่าหมุดอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะเนื้อที่เท่านี้นะ ขายให้ล้านหนึ่ง
เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับที่พี่มาดูไว้
เขาบอกพี่ไร่หนึ่งแต่พอพี่มาดูหน้าโฉนดมัน3 งาน 79 ตารางวาพี่ถามว่าเอามันไม่เต็มไร่เขาบอกเขาตัดไปเป็นถนนส่วนร่วมที่ให้ชาวบ้านใช้ร่วมกันเขาตัดเนื้อที่ตรงนี้จากไร่หนึ่งไปเป็นถนนร่วม 900,000 บาทค่าโอนคนละครึ่ง แล้วเขาก็ตกลงเขาบอกว่าลูกเขาต้องใช้เงินด่วนไปซ่อมแซมบ้านบ้านผุพังแล้วเขาไม่มีเงินซ่อมบ้านป้า
ครับ
ลูกชายขายให้ถูกๆเลย
อืม
ใช้เงินด่วนเพราะเศรษฐกิจมันไม่ดีคนซื้อยากขายยากอะไรเงี้ยแกก็พูดอย่างนี้
ครับ อืม
ก็เลยตกลงนัดกันเจอกรมที่ดินวันที่15 สิงหา
ครับ
แล้วพี่บอกว่าพี่จะซื้อแคชเชียร์เช็ค ให้เขา เขาบอกโอ้ป้าเรื่องป้าชาวบ้านไม่รู้เรื่องหรอกป้าขึ้นเงินไม่เป็น
อืม
โอนได้ไหมป้าเอาบัญชีลูกชายมาเดี๋ยวเสร็จซื้อขายกันแล้วโอนเข้า ไม่ได้จะเอาเงินสดไม่มีเงินจ่ายค่าภาษีการโอนที่กรมที่ดินเขาบอกว่าให้พี่เบิกเป็นเงินสดถือไปกรมที่ดินแล้วก็เคลียร์กันตรงกรมที่ดินเลย
ครับ
เอาเงินไปหักค่าภาษีด้วย
ก็แจกกันตรงนั้นเลย
จ่ายกันตรงนั้นค่ะเลยมีพยานอยู่มีลูกชายแล้วก็มีเพื่อนลูกชายไปด้วยนะวันนั้นแล้วแม่ของนายสุรพลก็ไปด้วย
ครับ ครับ
นับกันต่อหน้าเลยตอนเคลียร์เงินจ่ายกรมที่ดิน
ครับ
แต่มันเป็นไฟฟ้าแรงสูงนะ
ครับ
อ๋อแค่อย่าปลูกต้นไม้สูงอย่าปลูกบ้านใต้สายไฟเลี่ยงไปฝั่งนู้นลูก
อืม ครับ
พี่ก็โอเคพี่ถึงขุดบ่อน้ำ ขุดบ่อให้เลี่ยงสายไฟฟ้าเพื่อที่เราทำตรงนี้ปลูกต้นไม้ไปซะ
ครับ
บ้านเราเราก็จะเลี่ยงฝั่งนู้น
ขยับไปอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่แต่สรุปแล้ววันที่26 ตุลาพี่นั่งอยู่ตรงเนี้ยพี่ให้รถดินมาลงแล้วพี่นั่งดูหน้างานอยู่ การไฟฟ้าเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเข้ามา4 คน
ครับ
ได้มาบอกพี่ว่าเนื้อที่ตรงเนี้ยห้ามปลูกสร้างบ้าน ห้ามเลย
อืมห้ามปลูกสิ่งก่อสร้างเลย
ห้ามปลูกสิ่งก่อสร้างใดๆทุกอย่างให้ทำการเกษตรได้อย่างเดียว พี่บอกอ้าวแล้วทำไมเจ้าของที่เขาไม่แจ้งเราอ่ะเจ้าของเดิม
ครับ
เขาบอกเนี่ยเจ้าของเดิมได้เงินลิดรอนสิทธิ์ไปแล้วจากการไฟฟ้าไปแล้วส่วนหนึ่ง แล้วเขาก็มาวัดให้พี่ดูว่ารัศมีไฟฟ้ามันไปถึงไหนถึงไหนสรุปแล้วคือเขาวัดเฉียงไปเฉียงมาก็คือทั้งแปลงที่พี่ซื้อไว้
ทั้งแปลงที่ซื้อไว้ ปลูกไม่ได้เลย
เขาพูดกระทั่งว่าเลี้ยงปลาปลาตายอ่ะ ถ้ามีปลาอยู่ในบ่อนี้ปลาพี่ก็ตายหมดบ่อ
ครับ
นี่คือเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าพูดกับพี่แล้วตอนแรกพี่ก็ไม่รู้เฮ้ยจริงหรือเปล่าวะ
ครับ
พอหลังจากวันนั้นมาวันที่26ใช่ไหมวันที่27พี่ไปไฟฟ้าสำนักงานใหญ่เลยตรงถนนไอ้เนี่ย จรัญสนิทวงศ์พี่ไปเลยพี่ไปสืบแล้วเขาอะ
จรัญครับ
เราไม่ใช่คนในใช่ไหมเจ้าหน้าที่เขาอะวันต่อมาเขาโทรมาบอกพี่ว่าจริง
อืม
เจ้าหน้าที่ที่ทำงานการไฟฟ้าเขาโทรมาแจ้งคร่าวๆว่าจริงและนายสุรพลเนี่ยที่เป็นเจ้าของที่เนี่ยได้รับเงินเวียนได้รับเงินริดรอนสิทธิ์ที่ดินไปแล้วจริง
ครับ อืม
แต่พี่เรื่องเงินเรื่องทองตรงนั้นคือเราไม่รู้เขารับกันเท่าไหร่รับกันยังไงคือพี่ไม่รู้
ครับ ครับ
เราก็หวังอยากได้ที่ปลูกบ้านนะนึกออกปะ
อืม ครับ
แล้วเงินก็คือเงินที่เราหามาทั้งชีวิตน่ะแล้วเรามาเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย
ครับหลังจากพอเราทราบเรื่องจากการไฟฟ้าแล้วว่าไม่สามารถปลูกบ้านหรือสิ่งก่อสร้างได้เลยเนี่ยพี่ได้มีการติดต่อกับทางสุรพลไหม
ติดต่อค่ะโทรเลยเดี๋ยวนั้นเลย
เขาว่ายังไงบ้าง อืมเขาว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่า อ้าวไฟฟ้าจะมาเอาเปรียบผมได้ยังไงเขาไม่ได้ซื้อที่ผมนี่ที่ผมมีโฉนด
อืม อืม ครับ
เขาพูดมาอย่างนี้เขาบอกว่า พี่ก็ปลูกแถบนี้ได้ไงบอกก็เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเขามาวัดแล้วปลูกไม่ได้
อืม ครับ
แล้วเขามีที่อีกแปลงหนึ่งที่ติดกับพี่
อา
เนื้อที่เท่ากัน
ครับ
เป็นที่นาเหมือนกันตอนตรงนี้พี่ก็ซื้อเป็นที่นาแล้วพี่มาทำแล้วพี่ขอแลกเปลี่ยนที่ดินกัน
ครับ อืม
โดยที่เหมือนเดิมว่าค่าโอนคนละครึ่ง
ครับ
แล้วเขาก็มาพูดกับพี่ว่ารู้ไหมว่าที่ตรงนั้นราคาแพงกว่า
อืม
พี่ก็บอกพี่ไม่รู้หรอก เขาบอกอ้าวทำไมถึงไม่รู้แล้วทำไมมาซื้อตรงนี้บอกอ้าวพี่ซื้อตามชาวบ้านภาษาชาวบ้านของเราคือเงินเรามีงบอยู่เท่านี้
ครับ
เขาเสนอขายให้เราราคานี้ซึ่งเงินเราซื้อไหว
ครับ
เราก็ซื้อตามที่ว่าเงินเราซื้อไหวแล้วเงินเราจะเหลือทำอะไรได้บ้าง
อืม ครับ
คือคนเรามันหาเงินมาก้อนหนึ่งใช่ไหมมันก็ต้องตั้งแล้วว่าตัวเองจุดมุ่งหมายคืออะไร
ครับปลายชีวิตอะไรอย่างงี้เหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าพี่อายุเยอะแล้วโรคประจำตัวก็มีพี่ยังลงชื่อลูกไว้พี่ยังพูดกับลูกว่าถ้าแม่เป็นอะไรไปลูกจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนอย่างน้อยลูกก็มีที่
ครับ เบื้องต้นตรงนี้ก็คือไปแจ้งความไว้แล้ว
แจ้งความไว้แล้วค่ะเราก็เดินเรื่องตามกฎหมายเพราะว่าเขาไม่ยอมเจรจาอะไรกับเราเลย
ครับ อืม ก็ให้เขาคืนเงินให้ทั้งหมดใช่ไหมพี่หรือยังไงครับ
ใช่ค่ะคืนเงินค่าที่ดินที่ซื้อขายกันค่าที่พี่สูญเสียไปทั้งหมดเพราะพี่อะลงเข็มแล้วถมดินแล้วพี่ไม่สามารถขนของออกได้ถูกไหม
ครับ
ใครจะไปขนของออกได้เสาตั้งกี่ต้นน่ะ
อืม
เข็มก็ลงแล้วคานก็เทแล้ว
ครับ
มันไม่สามารถรื้อถอนได้อยู่แล้ว
อืม
แล้วมันทำให้เราเสียความรู้สึกด้วยพี่อะ
อืม
ต้องเกือบต้องไปหาหมอจิตเวชเพราะพี่กลายเป็นซึมเศร้า
อืมเครียดเลยใช่ไหมพี่
โอ้โหครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนอืม
นอนร้องไห้ทุกวัน
ครับอืม เฮ้ยมีตัวเลขไหมพี่ที่จะ
ค่าภาษีการโอนอยู่ที่920,000
ครับ
แล้วพี่มาปรับดินจ้างแมคโครจ้างคนงานก่อสร้าง หมดไปประมาณล้านสามกว่า
อืม
ล้านสามกว่าซึ่งพอเรามาเดินดำเนินคดีเนี่ย ค่าเดินทางพี่ไม่ได้ทำงานต้องกี่วัน
อืม
พี่เดินเรื่องเองพี่ตามเอกสารเองพี่เดินเรื่องไปนู่นไปนี่ไปนั่นตลอด
ค่าใช้จ่ายต่างๆเนาะ
ค่าใช้จ่ายเยอะมากถ้าจะจบจริงๆอ่ะมันน่าจะจบอยู่ที่1.5 ล้าน
ครับก็คือให้เขาเอาเงินก้อนนี้มาคืนพี่
ใช่เพราะว่าถึงเขาเอาที่ที่ของเขามีอยู่มาให้พี่แลกกันตอนนี้พี่คงไม่อยู่แล้วแหละ
อืม
อยู่ไป
ข้างๆที่พี่บอกแปลงข้างๆอะเนาะ
มันก็คือว่าอ่ะพ่อแม่เขาอยู่ปากทาง
อืม
เราอยู่ตรงนี้ต่อไปมันก็มองหน้ากันไม่ติดอยู่ดีอ่ะ
ครับก็คือต่อให้แลกที่ข้างๆก็ไม่อยู่แล้วก็ไม่เอาแล้วเนาะ
ก็ไม่เอาแล้วตอนนี้คือไม่อยู่แล้ว
ครับอืม
ถ้าเราได้เงินคือเรายังสามารถที่จะ ไปดูตรงอื่นได้ไม่จำเป็นต้องซอยนี้ตรงนี้ตรงอื่นเขาก็มีขายเยอะแยะที่ถูกต้องตามกฎหมาย มาหลังนึงเลยแหละ
ขายบ้านอย่างหนึ่งมาซื้อที่เพื่อจะปลูกบ้านตรงนี้เนาะ
ขายบ้านเดี่ยว ขายบ้านเดี่ยวพฤกษาวิลเลจ30มาเพราะว่า
อืม
อยากอยู่เป็นบ้านสวนเราอายุเยอะแล้วพี่มีหนี้สินด้วย
อืมอากาศมันดีใช่ไหมพี่ตรงนี้ ครับ
พี่ก็ดีใจเฮ้ยขายบ้านได้เงินก้อนหนึ่งใช้หนี้เราไม่มีหนี้เราได้เงินที่ซื้อที่ผืนหนึ่งไว้ปลูกบ้านไว้ตอนแก่เราจะอยู่แบบไม่เป็นหนี้
อืม เจอ
มันคือเงินก้อนสุดท้ายมันพูดง่ายๆเงินก้อนสุดท้ายชีวิตพี่ที่พี่หาได้แล้วอะ
แบบนี้ไปนี่ ครับ
มันพี่อายุเท่านี้คงไม่สามารถไปดิ้นรนหาเงินหลักล้าน2 ล้านมาจากไหนได้แล้ว แล้วเราก็เสียบ้านทั้งหลังไปแล้ว
อืมครับ
ก็คือว่าอยากฝากบอกว่า ความยุติธรรมอ่ะมันมีจริง คนเราทำอะไรมันขึ้นรู้อยู่กับใจว่าตัวเองได้กระทำอะไรกับคนอื่น
อืม ครับ
คือ พี่ก็แค่ประชาชนคนหนึ่งที่อยากมีบ้านอยู่ตอนแก่
อืม
ถ้าเขานึกถึงจิตใจเขาใจเราบ้างเขาจะรู้ ว่าความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่หาเงินมาทั้งชีวิตที่จะอยู่อย่างเงี้ยเอามาเจออย่างเงี้ย เขาควรจะ นึกถึงบ้าง จิตสำนึกของความเป็นมนุษย์คนเราอะถูกไหมคะ
เห็นว่าจากการพูดคุยเขาก็มีการพูดเหมือนท้าทายพี่ด้วยว่า
ท้าทายว่าจะมีปัญญาทำอะไรกับเขาได้
อืมอืมครับ
ใช่
แล้วให้ไปฟ้องศาลไปฟ้อง
ฟ้องเอาอยากได้ฟ้องคืนเอา
ร้องเอง อ๋อ ครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะรู้ว่าใครจะเสียมากกว่ากัน
อืม
เขาพูดกับพี่มาอย่างนี้คุยกันทางไลน์เขาพิมพ์มาด้วย
ครับ
มีหลักฐานทางไลน์ที่คุยกัน
โอเค
ชื่อแจ๊ใช่ไหมใช่
ใช่
ในเขตเดินสายไฟฟ้าดังนี้ครับ ข้อที่สองที่สำคัญครับ พื้นที่ในเขตเดินสายไฟฟ้าตามความกว้างต่างๆทั้งหมดเลยนะครับ
30 เมตร
ระยะจาก
จากตรงกลาง
เสาไฟฟ้า 30 เมตร
ดูเนี่ยดูหนูปลูกเนี่ยพันทุกอย่างเลยนะ
เสานะ
ครับ
หนูสรรหาต้นไม้เป็นพันปลูกนะยายกงยายกำนั่นน่ะหนูลงไว้อะ
คาดหวังว่าตรงนี้ทำบ้านด้วยปลูกต้นไม้ด้วยอยู่กับลูก่เนาะบั้นปลายชีวิต
ใช ใช่มันบั้นปลายคือหนูมุ่งมั่นว่าหนูจะทำตรงนี้ปลูกข้ามน้ำให้น้ำอยู่ใต้ถุนบ้านมันจะเย็น
เออ
แล้วต้นตก เลี้ยงปลูกที่ไป ไม่ไอ้ดินที่มันตักขึ้นแล้วอันนี้หนูว่ายายกำแทน
มะม่วงนี่เป็นไรปลูกแล้วปลูกเลยได้อย่างนี้
เขา ปกติเขาก็ห้ามนะปลูกต้นไม้เกิน3 เมตรไม่ได้
ใช่ใช่ต้นกล้วย
มีในระเบียบไฟฟ้าอยู่
อ๋อมีในระเบียบเลยใช่ไหมคะแต่ไอ้เจ้าของเดิมเขาไม่พูดกับหนูเลยนะ
เขาจะบอกว่าเรียบร้อยในสัญญาเนี่ยของไฟฟ้าที่คุณไปเซ็นเนี่ยตรงนั้นห้ามปลูกห้ามสร้างอาคาร
ช่วยเหลือผู้เสียหายยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้ทีมงานของพรรคก้าวไกลของสสเกียรติคุณโตยางก็มาร่วมสังเกตการณ์นะ
ครับ
ในการซื้อขายที่ดินที่ ไม่ได้รับอนุญาตจากการไฟฟ้าให้ซื้อขายนั่นก็ ทางไฟฟ้าเขามาให้กับค่าที่ดินกับเจ้าของแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ทีนี้เราก็มาพบประเด็นตรงนี้ว่า มันเป็นไปได้อย่างไรที่เขามาซื้อที่ตรงนี้แล้วไม่สามารถทำปลูกบ้านปลูกอะไรต่างๆได้เนี่ย อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะ
ครับ
ก็เลยมองว่าเอ๊ะทางไฟฟ้าไม่ยึดโฉนดของผู้ซื้อไปแล้วปล่อยให้เขาเอาไปซื้อขายกันต่อได้เป็นความเดือดร้อนของผู้ซื้อทีหลังเนี่ยจะแก้ไขกันยังไงอันนี้ผมเชื่อว่ามันเป็นกฎหมายที่ควรจะต้องไปแก้ไขนะต้องฝากให้สส พรรคก้าวไกลนำไปพิจารณาว่า ไม่ควรจะปล่อยปละละเลยให้กฎหมายประเภทนี้ของการไฟฟ้าที่มีอยู่แล้วก็ให้สามารถเอาโฉนดไปซื้อขายกันต่อทั้งที่ระเบียบของไฟฟ้าเนี่ยไม่สามารถที่ทำอะไรได้ในแนวรัศมีของไฟฟ้าจะหลายหมื่นหลายพันโวลต์เนี่ยมีรัศมีแตกต่างกันเนี่ยนะเมื่อเสาไฟฟ้าแรงสูงผ่านแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยคุณจะไม่สามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ยดังนั้นการรอนสิทธิ์อย่างเดียวไม่พอก็ต้องควรจะยึดโฉนดด้วยไม่ควรให้เขาไปซื้อขายต่อดังนั้นไอ้คนที่ไปซื้อขายต่อเนี่ยก็ถือว่าเจตนาที่จะไปหลอกชาวบ้านเขาหลอกชาวบ้านเขาหลอกให้เขาซื้ออย่างนี้เคสนี้ก็น่าสงสารมากครับเขาเงินทั้งชีวิตที่เก็บมาเนี่ยนะต้องไปจ่ายให้กับซื้อต่อจากไฟฟ้าแรงสูงที่ผ่านโดยตัวเองไม่รู้ดังนั้นก็ คิดว่าตรงนี้ประเด็นนี้ทางตำรวจก็คงจะ รับเรื่องราวร้องทุกข์ไว้แล้วแต่ก็เมื่อวานที่สพอที่สส พาไปเนี่ยนะคงเป็นคดีความกันต่อสู้กันต่อไปก็คาดหวังว่า ผู้เสียหายเนี่ยที่เจตนาบริสุทธิ์เนี่ยคงจะได้เงินคืนนะครับได้เงินคืนแล้วก็ไปซื้อที่ใหม่อยู่กับลูกผมคิดว่าตรงนี้เป็นเคสหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับคนได้รับความเป็นธรรมลักษณะนี้เพราะไม่รู้นะครับตรงนี้ผมเชื่อแน่ว่าทาง ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองก็ควรจะนำไปพิจารณาบ้างตรงนี้เนาะ
ครับ
นำไปพิจารณาบ้างก็คาดหวังว่าทางผู้เสียหายน่าจะได้รับความยุติธรรมในตรงนี้เกิดขึ้นบ้าง
ครับ
นะก็ฝากประเด็นไว้ตรงนี้นะครับเป็นห่วงนะครับ
ครับ ฝากถึงเตือนนิดนึงครับ
ครับก็ฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่จะซื้อที่ลักษณะเดียวกันนี้ที่ใต้ไฟฟ้าแรงสูงนะครับท่านไม่สามารถซื้อที่เขาเรียกว่าซื้อที่ที่ถูกการไฟฟ้ารอนสิทธิ์ไปแล้วได้เนี่ยนะแต่ว่าท่านต้องไปดูว่าในข้อจำกัดถ้าท่านจะซื้อจริงๆเนี่ยต้องไปดูในข้อจำกัดว่าทำอะไรได้บ้างนะครับทำอะไรได้บ้างอันนี้ฝากเตือนไว้ครับต้องสังเกตไฟฟ้าสายไฟฟ้าแรงสูงผ่านนะแล้วท้ายสุดท่านจะไม่ถูกหลอก
ครับ
นะครับฝากไว้ด้วยครับ
ครับ
ครับ
แบงค์ใหญ่
ผู้ใหญ่เห็นว่าผู้ใหญ่ก็ไปตรวจสอบมาแล้วว่ามีแถวเนี้ยก็มีคนที่โดนหลอกขายในลักษณะนี้อยู่เหมือนกัน
ก็มี
เยอะไหมครับ
ก็ตรงที่รู้ๆมีก็ไอ้เต้นตรงไอ้ที่ไอ้ตะลุ่งไอ้ที่ เขาซื้อขายกันทางเน็ต
ทางเน็ต
ซื้อขายทางเน็ตเอาขายที่ถูกเนาะ
ทางเน็ตที่เขาลงขายเนี่ย มาเจอที่ถูกก็ซื้อกันโดยไม่ได้มาดู
เออ
พอมาดูเขาก็เนี่ยว่าคนขายหลอกขายนี่หลอกอะไรเนี่ย
เออ เออ
นั่นแหละ
อืมก็ซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้ว